Elastic Shop เพจเติมเกมคุณภาพปลอดภัย เติมเร็ว เติมไว ประหยัดกว่าเติมเองสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง League of Legends พี ซี League of Legends Wild Rift ที เอฟ ที Mobile และอีกมากมาย Elastic Shop เพจที่อุ้มแกระมั่นใจไปเติมกันเลย <coughs> อีบ่ามันต้องเล่นแบบว่าโอ๊ยโอ๊ยกระบอกเฮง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 กระบอกเฮงเฮงหนึ่งอีบ่ามันต้องเก็บ เก็บมีฟอะ
เก็บหลอดไฟ
เก็บมีฟเพราะว่าเพราะว่ามีฟมันจะได้มานาด้วย เวลาแบบเดินออกจากเรียนได้มานาได้เวลดีนะ เออ ว่าอะไรมึงจะต้องโดน มันไม่มีดึงแล้วนี่กูกลัวทำไมอ๋อเจ๊ระวังมันแฟด
แล้วก็ตึ้งแฟดมาเลย
เอาแน่
เอาแล้วมึงจะเดินไกลจังมานี่ ทราบ อีเหี้ยนี่ก็กลัวจังหนีเป๊ะมากข้างบนอ่ะ ไปไหนล่ะ กูปวดไหมล่ะอีเหี้ยทำไมล่ะ กูตัน กูปวดไหมล่ะอีสัตว์
นี่แน่เจอแน่
ปวดไหมล่ะอีสัตว์นรก
เออมันต้องได้แล้วปะ
ทำไมล่ะ
โอ้ยโอ้ยเนี่ยฉันตกโอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูไม่รู้เรื่องเวอร์ว้ายแจ๊คอืม รอดได้ค่ะเพราะสวยอืม
สาบตันไม่ทันไอ้เหี้ย
ๆจะตามทันเมื่อกี้นะ
ฟาดเข้าไปแส่เข้าไป แส่เข้าไป
คือมึงจะแซ่หรือยัง
มานาไม่มี
คือ
เออ
เออ
จะบ้า เจอเฟียไป
หนีหนีหนีเป๊ะมาก
อุ้ยทารอนเป๊ะอะ
คือมัน ตัวนี้ออกเพิ่มฮิวจะคุ้มไหมไม่ค่อย มันจะต้องไปกึ่ง tank fighter
ใช่
ฮิวมันไม่ได้แรงอะไรหรอก
อืมอืม
แค่แบบว่าต้นเกมแก้ๆขัดไป ตันนะคะ
Double kill แน่ๆละ
คืออันนี้เราไม่ได้ลาค่ะ เมื่อกี้มันไม่มีใครตายเอาตายกูก็เลยแบบสแม็กไปเลยจบคิดเยอะ
อืม ดีกว่าปล่อยให้มันรอด
รีบเก็บมากเปิดเถอะเจ๊ กูว่างนะ
หยิบ หยิบเพชรมา
อะไรอะไรอะไรทำไมล่ะทำไมล่ะ
เนอะ อะไรอ่ะ
พูดไปไหนหมดอ่ะ
ไม่รู้
นี่แน่มาดักหน้า
คือเจ๊
เออ
ตันไหมนี่
เออเข้า
เป๊ะมาก
เจ๊อ้าวคระเข่งคระเข่งให้คระเข่ง
เนอะ อันติไปปึ๊บ
ไปไหมล่ะกูมันโอ๊ย มึงจะโดนมันอีเจ กูบ้าละ
นี่ไง หนี
นี
เอ๊ะ
่
อืมสวย
เอ๊ะ
นี่พอดี
โดนอยู่
เข้าประตูมาอีอ่ะ
ดีเป๊ะมาก
คือ อย่าเพิ่งตายอันตีได้อยู่กลัวที่อะไรล่ะเข้าไป คือ หนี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  หนีเป๊ะมากกำลังไป กำลังไปเจ๊ทำได้อยู่แล้ว
ทำได้ไหม หนีไหน คือกดเค้นเลย ดี
คือช่วยกูแทงหน่อยอีสัตว์ เอาคือ คือ
ไปแล้ว
เข้ากลางนี่แหละ
หนีหนีหนี
อีเนี่ยมันต้องเดินเดินประมาณนึงมันไม่ได้แบบว่าจะต้องติดเลนขนาดนั้น สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่ห้องอยู่เลยอ่ะ
ห้องอะไร
ห้องพุช
ห้อง
ก็
ห้องฉัน
ออกไปดิ เร็วๆให้เวลาห้าที
คือ เพิ่งกินข้าวเสร็จอ่ะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่
ไม่คือ
เร็วๆเล่นทีพี่รอ
โอเคโอเค
จะเล่นเกมเดียวพอนะ
สวยมากเอ็มเบซ่า
เออซีเอฟทีก็ยี่ดีนั่นแหละ
นี่กูหลบทำไมหรอ
ไม่หมายถึงว่าเดี๋ยวเล่นแอลเกมเดียวพอนะ
อะไรนะ
หนีหลบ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 
เดี๋ยวเล่นแอล เล่นแอลเกมเดียวพอนะ
คือได้ไม่ไปแล้ว
เป็นไงล่ะเขาเรียกว่าหลบจุกหลบเป๊ะ
เร็วเร็วเร็วรีบมา
สุดๆอ่ะ
ถึงแม้ว่าจะอ้วนแต่กูก็พิ้วนะไอ้สัส เออ นั่นแหละ นั่นแหละ สแมัคเข้าไป
เออเอาผ้าตีหินเอ้ยตีหัว
นี่ มึงจะกลัวอะไรแค่บิดแข็ง ตัด
อืม มันดึงไปมันก็ไม่มี skill อะไรเหลือแล้ว
อืม
ก็เตะอยู่
เฮียนะ
เจ๊
โกงเกิน
โอเค ว่า อาลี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 อย่าเพิ่งเปิด มึงอยากไส้แตกเหรอ เจ๊อาลี ดู ว่าละอีสัตว์ อีนี่มึงโง่ปะ
แรงปะเนี่ย
ไม่เล่นธรรมดา มึงดูกูเล่นบาทนะอีสัตว์กูหิวให้มานี่ กูบังให้ กูอ้อยอ่ะเข้าไปกูแทงให้
<laughs> เป็นทุกอย่างซับหนึ่งถึงห้า
แป๊บหนึ่งนะเล่นส่วน skill อาจจะ มีอะไรเพิ่มนิดหน่อยเหมือนวิกเตอร์ที่แบบว่า
แซนบอล
นี้เป๊ะมาก
อ๋อทีพีเนี่ย
ตันคู่ เป๊ะไหม
มันเป็นเฟส เอ่อคุณยายครับพาร์ท
อ้าว
เอ็ก พี ของ ที พี มันมันได้ทั้งพาร์ท ที พี กับพาร์ทปกติ
ได้ได้พาทั่วไปก็ได้
อ๋อที่มันหนึ่งพัน เอ็ก พี พาร์ทเนี่ยนะ
ไม่ไม่ได้หนึ่งพัน เก็บมิดปะ ว้าย
ไม่มาแล้ว
คืออีเหี้ย Help me
หัวแตก
ว้ายคือ
วาย
อ้าว
คือมันไม่มีใครช่วยดาราเวอร์
หน่อยอ่ะ
และอีคารัสไปตอแหลอะไรอยู่ทำไมไม่มาเอาลี
นี่สู้มัน สู้มันสู้มันมึงกลัวอะไร สู้มัน สู้มัน มึงเก่งอยู่แล้ว ทำให้ได้ นี่ สมัยมีนี่ ก็สมัยไปเหอะ สไลด์หาเพื่อน เนอะ เออ สไลด์หา เออ เลิศอินดี้ล่าเล่นเป็นประมาณหนึ่งนะเนี่ย เพราะว่ามันจะลดความเสียหายเวทที่ได้รับ หากกด skill สองอ่ะ คือ
เฮ้ย เป๋มาก
หนีไปไหนอีสัตว์
มึงจะหนีบาทเนี่ยนะอาลีตลาดอืม
เอาอีกแล้ว
<laughs>
ไหนอืม
นี่แน่
เข้ามาสิ มังกรก็ได้คิวก็ได้เป๊ะๆนี่กูฆ่าหัวฉ่ำ
ไม่เล่นนะคะบาทอะตีแรงนะ
โอ้โหมีทั้งมีมีทั้งอีเฮียนี่โอ้โห
แล้วใส่ skin แล้วใส่ อืมแล้วใส่ skin นี้คือเป็นเซตเซตสิบสองเซตที่แล้วตัวสามบาทตีแรงนะคะบอกเลย
นี่ลอยเอฟเฟกต์เยอะมากทั้งมังกรไฟทั้งอี มีฟอีห่านี่
ทางเดดแมนเพจอีก
อ๋อแดงคือแดงคือได้ไม่เพจเหรอ
นี่
นึกว่า
ใช่
นึกว่าเก็บเฮด
นี่วิ่งไปทางคาริมแล้ว กำลังไป
นี่แน่
คือ เจ๊ โอเคบายบายนะ
เจ๊ เจ๊
เออ
ไม่รอละ
ไปแล้วค่ะ
บายบาย คือลึกมาก
อืม วอร์ดเบิร์ดอีเจไม่อันนี้เลย
กลับบ้านดีกว่า อีกนิดนึงจะได้ของละขอฟาร์มอีกหน่อย อ่ะเดี๋ยววางให้จ้าแต่หาว่ากูไม่ช่วยอะไรอีก วิ่งไหวสุดๆ
อุ้ยเฮีย
ตีสู้กูเหรอ อีสัตว์ตัวอะไรโดนน่ะมองไม่เห็นน่ะ วิ่งวิ่งหนีกูเหรอ ว้าย อีอ้วน
ได้สู้ได้ เลือดโลสองเนี่ยได้ยังไงก็ได้ เห็นไหม นี่มาแล้วนะคะ และอีเจแอมเบสซ่าไม่มีอันนี้เหรอเทเลพอร์ต
เอ้า
มันโดนเผา
โง่
นี่กูเจ็ดคิวช่ำๆ กำลังไปลาจ้าเตง เดินช้ากันจัง
นี่ถ้ามีถ้าต้นเกมออก Heartsteel มาตั้งแต่แรกนี่คือแบบว่า ตีแรงหินระเบิด
ไส้ระเบิดอ่ะ โอ้โหแป๊บนึงนะ เจ๊ยังไม่เคลียร์วาดเลยไอ้เหี้ย แล้วก็ตายหากันหมด อะไรมึง หาเรื่องกูไหมล่ะ มึงกล้ามาหาเรื่องกูไหมล่ะ อีอ้วน ทำไมล่ะ
เจ็บนะ นี่ขนาดไม่มีแบบของสายตีของ damage นะเนี่ย
แค่แบบสะกิดเบา
แบบเล็ก
ๆมาเดี๋ยว ถ้าโดนนะมึง กูรีวาดกันงั้นอะ ไม่ออกหาสเตียละ เอิ่ม เอ้า ของมาอะไรมันแนะนำกูเนี่ย กูจะยากแล้วอะ เป็นซับซับหน่อย เป็นตอนนี้กูคิวฉ่ำสุดเลยตอนนี้
ๆอืม
เอาทำอะไรอ่ะ
เอา แล้วคือ
อืม ติดค่ะ คืออ้า
ติดพุง
ตรงกลางโดนแน่ๆใช่ไหมเอาไม่ใช่ โอเคเลิศ อุ้ยตัวอะไรอ่ะ กำลังไปจ้าพี่ชอบเสือกอยู่แล้ว สวัสดีจ้าไปไหนอ่ะ ไปไหนจ้า
หิวอะแต่ขี้เกียจเดินลงไปแล้วว่า
เอาคิวแบบชิ่งอันนั้นเบิร์ดช้าจังไรมากทีเทียเหรอ แบบชิ่งเหรอที่มันสกิลคิวชิ่ง แบบตีคืออุบาทสุดๆยิ่งเป็นแบบว่าตีชิ่งอ่ะโอ้โห ทีทีอ่ะ
ทิกทอกเซตเซตสิบเอ็ดไง
ทิปช็อตสองตัวก็อุบาทแล้วขอแค่มีบาทเวลสามสามดาว
อืม
แต่จะมีใครใส่ มีตัวหน้าไปก็เท่านั้นไม่ได้ช่วยอะไรเลย ตัวดูแลแผงหลังก็ไม่มีสัตว์ เอายืนหน้าก็ไม่ได้ก็ชิ่งอยู่ดี
จริง
นี่นี่นี่ไว้ ขึ้นแรงมาก รูระเบิด
สุดๆเพจดูควยหน่อย
ฉันรู้ว่าแกไปทำงานวันนี้เพชรฉันบอกว่าฉันว่าอ๋อเพชรไปทำงานหรอแกถึงมาได้เป๊ปฉันบอกอย่างนี้
ไปมาแล้ว ก็ไปมาแล้วไปสี่โมงกับสองทุ่มไง ก็บอกอยู่
ไปสี่โมงกับสองทุ่มไปทำงานเร็วมาก
เพจดูควยหน่อย
ดูพุซซี่หน่อย
ดูควยหน่อย
อย่ามาเล่นกับกูนะ อย่ามาเล่นกับกูนะอีที่ยา กูมองไม่เห็นแต่กูก็ไม่กลัว
อืม เพจดูควยหน่อย
อุ้ย
ได้
อุ้ยฮิว
ขอไปแบบ
นี่ วาแดซิด อะไร
นี่ แล้วต้องแฟด
กลับก่อนนะทุกคน ไหนล่ะ
แก๊งไหนชนะเนี่ย แก๊งไหนแอดชนะเนี่ยพี่
โอเค กูมีค่าหัวช่ำ
อาเฟิร์นมายังอ่ะ อาเฟิร์นมายังเดี่ยวกลางเนี่ย
วิ่งเร็วมากอีอ้วน คือข้างบนโดนลุมเย็ดละกูไปดันดีกว่า
กูยังไม่มาอีกเหรอจะได้เข้าแก๊งตอนไหนวะเนี่ย
วิ อีนี่ไง หวัสดีจ้า หนีกูไม่พ้นหรอก ทำไมอ่ะ กูจะคิวมึงทำไมหรอ ไว้ข้างบนเอ็มเบส
ลา
จะลาไหม
ไหม
โอเค
ลา
เบรกไม่อยู่
บ๊ายบายนะ
มันเปรี้ยวจังไอ้เหี้ยเนี่ย มันใครวะเนี่ย
กูจะไป
คือท้าคาถาจะฟาร์มต่ออีกเหรอ
กูรู้มึงอยู่ในนี้
นี่ไงเป๊ะมาก
ตามกูให้ทันละกันนะอีควาย อ่าไปไหนแล้วล่ะอีวันนั่นอ่ะ อ่าอยู่นี่เหรอ
นี่ไง
ตาเอ๋ตาเอ๋ ตาเอ๋จุก จุก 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 ตาเอ๋ ตาเอ๋ไปไหนอะ
พระสวยเต็มไหม
สติเหรอเมื่อกี้คือก็แรงเลยเหรอ
พระสวยเต็มปะ
ไม่เต็มเล่นคนเดียว
อ๋อเหรอเล่นด้วยตาหน้า
ไม่ได้
เอา
เพราะว่าบล็อก
เอา
ใช่พอบอก
เอามาแล้ว
คือกูเล่นสายตีนะมึงหีระเบิดไปแล้วนะกูจะบอกให้
เล่นไหมครับคุณชื่อคุณอะไรวะลืมชื่อ
หี
ข้าวหิวรู
คุณเท่าหิวรู
ชื่อหีเสียงดังอะ
ชอบมาก
<laughs>
อืม
เดี๋ยวรอเจเจแป๊บนึงครับ
เฮ้ยเอาเฟิร์สมาดูหน่อย
เราให้พระสวยแบก
ไม่จ้า
คุณเช่เดี๋ยวรอเจเจก่อนนะ
อุ้ย
ผมรออยู่
ทำไมล่ะหนีไปสิ
เจเจกำลังไป
หนีไปสิ ทำไมหนีไปสิ
ไปสแมัชคอมอยู่แป๊บนึง
อ๋อทำไมล่ะ เอากูให้ตายแล้วกันนะอีสัตว์ อีควาย
นี่บอกแล้วเอากูให้ตายละกัน
เอากูให้ตายกันแล้วกันนะอีสัตว์
นี่ไง
ตัวอุบาทจะตายช้างยักษ์เหยียด คือเอากูไม่ตาย
คาถาคือเก็บสวยเวอร์
โอ้ย เอากูให้ตายแล้วกันก็บอกแล้ว